ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งการให้หน่วยงานเร่งซ่อมแซมปรับปรุงพลับพลาที่ประทับบริเวณทางเดินศึกษาธรรมชาติดอยสุเทพ-ปุยนะคะหลังจากหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจุดนั้นชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากค่ะ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบพลับพลาที่ประทับบริเวณเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติดอยสุเทพ-ปุยค่ะที่ขณะนี้มีสภาพชำรุดทรุดโทรมเพื่อเตรียมวางแผนในการบูรณะซ่อมแซมเนื่องจากจุดนี้เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อครั้งเสด็จดอยปุยค่ะ
ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็จัดเตรียมงบประมาณสำหรับบูรณะไว้แล้วซึ่งเมื่อดำเนินการเสร็จก็จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตครับเพราะตั้งอยู่บริเวณเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติสุเทพ-ปุยมีธรรมชาติที่สวยงามและหลังจากนี้เทศบาลตำบลช้างเผือกและเทศบาลตำบลสุเทพจะเข้าไปปรับภูมิทัศน์สองข้างทางให้เป็นระเบียบครับเพื่อถวายความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
เทศบาลตำบลสุเทพไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามเร่งที่สุดนะครับเร่งที่สุดนะครับเราไม่ได้เอ่ยว่างบประมาณมีหรือไม่มีเพราะว่าเราบอกเลยว่าถ้าเกิดในเขต อุทยานเนี่ยนะครับส่วนที่การเงินสะสมไว้นะเราพร้อมที่จะนำเงินสะสมเนี่ยนะครับไปพัฒนา แต่วันนี้ก็โชคดีนะที่ว่าพี่ใหญ่ก็คือท่านพิชัย ฤกษ์พงศ์สอนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่รับเป็นเจ้าภาพเลยนะครับก็คงจะสวยงามมากขึ้นนะครับการออกแบบก็คงจะดีขึ้นนะครับ
การเข้าตรวจสอบพลับพลาที่ประทับของหน่วยงานต่างๆครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เฟซบุ๊กร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ว่าพลับพลาที่ประทับเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงงานจนก่อให้เกิดโครงการหลวงปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมไร้หน่วยงานเหลียวแลหรือบำรุงรักษาค่ะจึงขอให้ช่วยดูแลและอนุรักษ์ไว้หากไม่ทำหรือไม่มีงบประมาณประชาชนคนเชียงใหม่จะทำเองค่ะ